ค่ะ ในหน้าของการตั้งค่านะคะ กดเข้าไปค่ะ ตั้งค่าแรกเลย ตั้งค่าระบบนะคะ ตั้งค่าระบบค่ะ กดเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะมีระบบต่างๆนะคะ ของรถยนต์คันนี้ที่มากับตัวรถ รวมถึงนะคะ ข้อมูลเวอร์ชั่นของระบบคันนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ ในเรื่องของการตั้งค่าภาษา กดเข้าไปค่ะ ตั้งค่าภาษานะคะ ในเรื่องของการตั้งค่าภาษาเรามีภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษที่รองรับมากับรถยนต์คันนี้นะคะ ขออนุญาตเป็นใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ถัดมาค่ะ ตั้งค่าเสียงนะคะ ตั้งค่าเสียงอันแรกเลยคือสนามเสียงค่ะ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะสำหรับสนามเสียงนะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถเลือกได้ให้ลำโพงไหนนะคะ ส่งเสียงออกมานะคะ เลือกเปิดลำโพงนะคะได้ แต่ถ้ากดรีเซ็ตลำโพงทุกลำโพงก็จะตดก็จะเปิดออกมา ต้องบอกก่อนนะคะในการตั้งค่าในส่วนของลำโพง ถ้าเราไม่ได้เปิดลำโพงหน้า เราตั้งค่าแค่ลำโพงหลังเนี่ย เวลาที่เรากดไฟฉุกเฉินเนี่ย มันก็จะไม่มีเสียงออกมาเช่นเดียวกันนะคะ เรากดไว้ตรงกลางเนี่ย มันก็จะคือดังทุกลำโพงต้องบอกก่อนค่ะ กลับมานะคะในส่วนของระดับเสียง เสียงทุกเสียงนะคะ เสียงต่างๆเนาะเป็นโทนแบบต่ำนะคะ เสียงการแจ้งเตือนเป็นโทนต่ำเช่นกันนะคะ แจ้งเตือนระบบก็โทนต่ำเช่นกันนะคะ การเปิดเสียงความดัง เปิดเสียงความดังไว้จะเป็นสีฟ้านะคะ ในส่วนของเสียงโทรศัพท์ค่ะ เสียงโทรศัพท์ตรงนี้นะคะ สามารถอ่าเป็นทัชสกรีนเนาะ สามารถขึ้นลงได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกเสียงสื่อเสียงการพูดของระบบ เวลาที่เราเข้าหน้านั้นๆ เราสามารถกดที่อ่าที่ที่แถบด้านล่างหรือว่าที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ ในส่วนของระดับเสียงค่ะ ต่อมาเนาะในเรื่องของบลูทูธค่ะ การตั้งค่าบลูทูธอ่ะแล้วก็เปิดเข้ามาปุ๊บ เราทำการเปิดบลูทูธชื่อนะคะของอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่เราจับคู่ไว้นะคะ มีอะไรบ้างเราสามารถลบกรณีที่เราเคยจับคู่ไว้เนาะ มันก็จะโชว์ขึ้นมา ถ้าเราเจอกันมันก็จะจับคู่ให้เราอัตโนมัติได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเปิดทั้งเราแล้วก็ทั้งที่ตัวรถและมือถือด้วยนะคะ จับคู่ทุกครั้งในส่วนของบลูทูธนะคะการตั้งค่าเวลานะคะตาม จี พี เอส นะคะ เลือกตาม จี พี เอส จะเห็นว่ามันเป็นสีฟ้าอ่านะคะ แล้วก็ในส่วนของเวลามีรูปแบบ สิบสอง และก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นะคะ ตั้งค่าเวลาค่ะ ต่อมานะคะ หน้าจอแสดงผลนะคะ กดเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของความสว่างของหน้าจอแสดงผลนะคะ สามารถตั้งค่าได้เป็นกลางวันกลางคืนหรือเป็นอัตโนมัติก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อมาค่ะในเรื่องของการตั้งค่านะคะ ตัวรถอ่านะคะ อันแรกเลยในส่วนของไฟ Ambient Light ก็คือไฟที่มันอยู่ในตัวรถนะคะ การต้อนรับนะคะเป็นแสงแบบสง่างามมาตรฐานหรือว่าหลงไหล สามารถตั้งค่าได้ การตอบสนองนะคะ ให้มันติดเมื่อไหร่ เมื่อเราสตาร์ทรถเลยไหม ให้เรากดเป็นสีฟ้าขึ้นมาเนาะ แถบสีฟ้าเลื่อนนะคะ ปิดเปิดนะคะ แล้วก็ไฟเนาะให้สว่างตลอดแบบอัตโนมัติหรือกำหนดเองนะคะ ถ้าเราเลือกกำหนดเองเนี่ยเราจะเลือกสีมันได้ แต่ถ้าแบบสง่างามเนาะมันก็จะเป็นสีโทนแบบออกขาวๆนะคะ ไฟเนาะอัตโนมัติมันก็จะตาม ตามโหมดของการขับขี่ เนาะต้องบอกว่าตามโหมดของการขับขี่เลยนะคะ การกำหนดเองค่ะ ถ้าเรากดกำหนดเองเข้าไปปุ๊บ เราสามารถเลือกสีได้ มีทั้งหมด หกสิบสี่ เฉดสีด้วยกัน ความสว่างเนาะเราอยากให้สว่างแค่ไหน เราก็สามารถหมุนในความสว่างตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของนะคะ กระพริบไหม ถ้าจะให้เขากระพริบ เขาก็จะมีความกระพริบมาให้เรา นะคะต้องตอนกลางคืนเนาะต้องบอกก่อนจะเห็นชัด แต่ถ้าไม่กระพริบเขาก็จะติดอยู่ตลอด นะคะ การตั้งค่าเองเราเปิดไหมหรือตามโหมดการขับขี่ ถ้าเราเปิดตามโหมดการขับขี่เนี่ยนะคะ โหมดการขับขี่อยู่ที่นี่ค่ะ อ่าตำแหน่งคันเกียร์เนาะสามารถกดโหมดได้ ก็จะโชว์ที่หน้าจอตามโหมดที่เราขึ้น แสงไฟก็จะเปลี่ยนไปตามโหมด ของเราเช่นกัน จะเห็นว่าจะเปลี่ยนไปตามโหมดเนาะ ต้องต้องต้องกลางคืนนะคะ ถึงจะเห็นชัดอ่ะอย่างโหมดนี้ก็จะเป็นสีแดงเลย เราไป normal ก็ อ่าแบบนี้เลยนะคะ eco ค่ะ อันนี้คือโหมดการขับขี่ของไฟ Ambient Light ที่อยู่ภายในตัวรถของเรา ค่ะ ต่อมานะคะคือการตั้งค่าระบบไฟ นะคะ กดเข้าไปหนึ่งครั้งไฟ Welcome Light ก็คือเป็นไฟที่มีโลโก้ เอ็ม จี เนาะยิงลงพื้นนะคะ เราหน่วงได้นะคะ เริ่มตั้งแต่ สามสิบ หกสิบ แล้วก็ เก้าสิบ สามารถตั้งค่าได้ว่าจะเปิดหรือไม่เปิดปิดก็ได้นะคะ ไฟส่องทางเข้าบ้านนะคะ เป็นไฟที่ขณะที่รถเราเนี่ยดับเครื่องแล้ว เราดับเครื่องแล้วนะนะคะ แต่ว่าไฟยังคงไฟหลักเนาะจะติดเนี่ยส่องทางเข้าบ้านให้เราแล้วมันจะดับเองตามเวลาพวกนี้เลย ตั้งได้เหมือนกัน หกสิบ เก้าสิบ แล้วก็ สามสิบ วินาที หรือถ้ากังวลสามารถปิดได้เช่นกัน การค้นหาตัวรถนะคะ กดปลดล็อกแล้วมีทั้งไฟแล้วก็มีทั้งเสียงนะคะ เป็นการเตือนให้เราแจ้งให้เรานะคะ ตรงนี้สามารถตั้งค่าได้เช่นเดียวกัน ค่ะ อันนี้ในเรื่องของระบบไฟรถนะ ต่อมาการล็อกประตูค่ะ การตั้งค่าการล็อกประตูนะคะ อันแรกเลยนะคะ Keyless ก็คือปุ่มด้านนอกนั่นเองเนาะ ปุ่มด้านนอกเนี่ย เราจะปลดล็อกเนี่ยทั้งหมดหรือว่าปลดล็อกแค่ประตูคนขับก็ได้เช่นกัน การควบคุมการล็อกค่ะ การล็อกภายในทั้งหมดเนาะ ล็อกรถทั้งหมดเลยเนาะ ปลดล็อกประตูทั้งหมดหรือว่าแค่คนขับก็สามารถเลือกได้ทางใดทางหนึ่งนะคะ ปลดล็อกนะคะ เมื่อเราดับเครื่องนะคะ สามารถเปิดได้เราดับปุ๊บให้มันปลดล็อกให้เราทันทีนะคะ อ่า หรือว่าการล็อกประตูเนาะ เมื่อรถมีความเร็วหรือว่ารถวิ่งออกไปเนี่ย ให้เขาทำการล็อกประตูให้เรากรณีที่เราแบบไม่ได้ล็อกประตูนะคะ สามารถตั้งค่าการล็อกได้ที่หน้านี้เลย นะคะ ต่อมาค่ะในเรื่องของประตูท้าย ประตูท้ายเนาะ เปิดสูงสุดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราสามารถเลื่อนเนาะ ติ้งคือการตั้งค่า เขาจะจำ เขาจะเปิดได้ไม่เต็มร้อยเนาะ สามารถตั้งค่าได้ หรือรีเซ็ตเขาจะกลับมาที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปิดเต็ม นะคะ การตั้งค่าประตูท้าย ค่ะ ต่อมาค่ะ โหมดการขับขี่เช่นเดียวกับปุ่มเมื่อสักครู่เลยนะคะ โหมดการขับขี่ก็มีตั้งแต่นะคะ โหมดประหยัดนะคะ โหมดมาตรฐานเนาะ สปอร์ตหรือกำหนดเอง ถ้าเรากำหนดเองล่ะ เป็นยังไงบ้าง เราจะต้องมานับกำหนดในเรื่องของแอร์ด้วย แรงหมุนพวงมาลัยด้วย ระบบการส่งด้วยเนาะ ส่งส่งส่งของกำลังรถนะคะ ระบบไฟเนาะ โหมดการขับขี่ถ้าเราจะกำหนดเองนะคะ แต่ถ้าเราเลือกประหยัดหรือว่ามาตรฐานส่วนใหญ่ลูกค้าจะตั้งค่าเป็นมาตรฐานไปเนาะ อ่ะค่ะ ต่อมาค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้าง เมื่อกี้เนาะ ตอนที่เราปลดล็อกเนี่ย มันมันกางออก พอเราล็อกมันก็อุบลง พอเราเลือกเป็นการพับอัตโนมัติไปนะคะ ค่ะ ต่อมาในเรื่องของแรงดันลมยางหรือว่ายางล้อนั่นเอง เช่นเดียวกับหน้าจอ เจ็ด นิ้วเลย ก็จะโชว์เช่นเดียวกัน อย่างที่บอกนะคะ เซ็นเซอร์ที่ล้อทั้งสี่ล้อเขาจะจับได้แม่นยำค่าได้ชัดเจน คือเวลาที่รถมีการหมุนนะคะ อันบนจะบอกเป็นแรงดันลมยางมีหน่วยเป็นปอนด์ ด้านล่างจะเป็นในส่วนของอุณหภูมินะคะ ก็จะบอกค่ะ ในหน้านี้เป็นหน้าของการตั้งค่านะคะ ต่อมาค่ะในการของการอัปเกรด เมื่อมีการอัปเกรดอัพเวอร์ชันก็จะโชว์ที่หน้านี้เลย แต่ตอนนี้มันอยู่ในเวอร์ชันที่ไม่มีการอัปเกรดใดๆเกิดขึ้นแล้ว มันล่าสุดแล้วนะคะ ยังไม่มีเวอร์ชันเกิดขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วก็เราก็มาดูในหน้าของอื่นๆกันบ้าง มีอะไรบ้างนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ มีโทรศัพท์เนาะ มีเมมให้นะคะ ในเมมก็จะมีโทรศัพท์ของรถค่ะ กดเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ อ่ะ ก็เป็นการโทรออกเนาะ ในนี้นะคะ มีซิมให้หนึ่งซิม เป็นซิม True Move โทรฟรี ห้าสิบ นาทีต่อเดือน ใช้ฟรี ห้า ปีนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Easy Connect ก็ดาวน์โหลด Easy Connect เนาะ แล้วก็เสียบสาย ภาพก็จะขึ้นที่หน้าจอให้นะคะ มีคู่มือไปให้นะคะสำหรับหน้า Easy Connect นี้ค่ะ ต่อมาค่ะในเรื่องของกล่องจดหมายเนาะ ข่าวสารต่างๆนะคะ ก็จะมีนะให้เราหมดเลยในหน้านี้นะ ต่อมาในเรื่องของการนัดหมายเข้ารับบริการนะคะ ช่างจะตั้งค่าให้เรา แต่เราก็สามารถเข้ามาดูได้ไปศูนย์เนาะ แบบนี้เลยการนัดหมายนะคะ ก็ยังไม่มา ต้องเข้า iSmart ก่อนเนาะ หลังจากเข้า iSmart นะคะ พวกนี้ก็จะเข้ามาให้เราเช่นกัน
ฉันอยู่นี่
นะคะ ผู้ช่วยนะคะ มีอะไรบ้าง
ฉันอยู่นี่
นี่ค่ะ เขาก็จะเข้ามาโฟลเดอร์ค่ะ ก็จะมีเหมือน Memory เนาะ เก็บเอกสาร เก็บรูปภาพ เก็บวิดีโอไว้ในเครื่องคันรถคันนี้เลยนะคะ ไลฟ์สไตล์